วันนี้ไปเที่ยวไหนกับมะลิ
ไปโม่เหรอ
มอลไม่ใช่ ไป Mall of Scandinavia นะคะ ไปค่ะ ไปซื้ออของขวัญให้เพื่อนอลูกของอพี่เดียเองค่ะ ไปค่ะ ไปด้วยกันกับพี่เดียมาเร็ว มะลิเอาเก้าอี้ตรงนี้ ไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่เดียนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะประมาณบ่ายหนึ่งครึ่งวันศุกร์แล้วคนจะเยอะแต่งหน้าเบาๆ พี่เดียเป็นคนที่ชอบแต่งหน้ามากแล้วดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้แต่งหน้าเพราะว่าตั้งแต่โควิดพี่เดียแต่งหน้านี่รอบสองเอง พี่เดียเป็นคนที่แต่งหน้าน้อยมากนะคะ แต่งหน้าจัดก็ได้แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่ foundation เยอะแบบน้อยมากวันนี้ไม่ใช่ใส่ foundation ใส่แบบเขาเรียกอะไรนะคล้ายๆแบบ tint ภาษาไทยพี่เดียไม่ทราบนะคะอ่ามารีสวัสดีค่ะมารีไปไหนคะไปซื้อเอ่อไปซื้อของขวัญให้ลูกของเพื่อนพี่เดียเองนะคะมารีสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะเนี่ย
ไปมอลสแกนดิเนเวีย
อ่าบอกมอก็ได้ลูกมอไปที่เอ่อ
มอ
Mall of Scandinavia ที่โซนหน้าสต็อกโฮล์มเองนี่แหละค่ะพี่เดียเป็นคนสต็อกโฮล์มนะคะไปค่ะไปด้วยกันนะไปดูว่าเรากินเบนเจอรี่ไปค่ะสวัสดีค่ะเรากำลังติดไฟแดงอยู่เรายังไม่ถึงเป้าหมายเลยเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่มารีชอบกินเบนเจอรี่พี่จะไปดูของให้ลูกของเพื่อนนะอากาศดีมากเลยวันนี้สิบหกองสิบสี่ถึงสิบหกองศานะคะวันนี้ขอลันล้าวันหนึ่งเพราะว่าทำงานรอบบ้านสวนดอกไม้มาทั้งวันแล้วนะคะไปค่ะสวัสดีค่ะพี่เดียยังไม่ไปถึงไหนเลยไม่รู้เป็นอะไรรถติดเพราะว่าวันศุกร์อะเนาะแล้วพี่เดียก็ทำงานทั้งวันเลยทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนเลยเพราะว่าพี่เดียเตรียมสวนจัดดอกไม้นะคะทำคนเดียวสามีก็ไม่ได้ช่วยเพราะนางก็งานเยอะของนางอยู่แล้วมารีก็ไม่สบายแต่ดีขึ้นแล้วก็เลยเออไม่ให้ไปโรงเรียนแค่วันเดียวเองไปส่องรถติดสิลูกทำไมรถติดอยากอยากรู้ไหมคะทำไมรถติดบางครั้งอะค่ะอุบัติเหตุที่นี่เกิดน้อยมากรถติดเพราะว่าอีพวกนิสัยเสียแบบจะเข้าอ่าเลี้ยวเข้าอีกอ่าเขาเรียกอะไรจะไปอีกทางนึงแต่เข้าเลนผิดแล้วทีเนี้ยก็มารอจังหวะแบบตัวเองแซงแบบแทรกในเลนมันก็เลยทำให้คนอื่นรถติดไปด้วยคือการที่ขับรถบนถนนต้องได้ทะเลาะกับคนบนถนนบ่อยมากเลยนะคะมารีส่งทำไมรถติดเยอะดูสินะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ Mall of Scandinavia นะคะที่สต็อกโฮล์มค่ะ
บ๊ายบาย
ว่ากันมามาเชียวเรามาถึงที่เป้าหมายแล้วค่ะค่ะพี่เดียกำลังจะจอดรถค่ะมารีชอบมากินแต่แบนเจอรี่ของนางนั่นแหละนะคะเดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะ